ให้ลูกให้หลานได้
คุณแม่เฮ็ด
เฮ็ดมาบูชาอยู่ตลอด
เฮ็ดใบ
มันว่าโพดนี่บัดนี้เห็นเลขสามตัวนี่
นั่น
โพอยู่ไสล่ะครับบาดนี้
มันกลมๆ เดี๋ยวไปเห็นว่าสามตัวมันบัดนี้
โอ้ ประทาน
ยิ่งลูกยาวเลยว่ะ
อันอยู่ทับทิมนี่บ่ครับ
แม่นอยู่ทับทิม เห็นบ่หั่น
โอ้ย ผมบ่เห็นเลยครับพี่
แดงจึ่งครึ่งเลยบ่ค่ะ
ทับทิม
มันสีแดงอยู่แล้วแม่
ทับทิมเป็นสีแดงอยู่แล้วนะ
สีแดงอยู่แล้ว แต่ตัวเลขมันสีแดง
ตัวเลขบ่แดง
บ่
แม่เห็นบ่แม่
บ่
ผู้เฮ็ดก็ได้
เบิ่งนำอันพุ้นละ เอานำผู้เพิ่นทรงศีลพุ้นละ
ผู้เพิ่นเห็นเจ้
คือเก่าละ
มา มาถวายพร้อมกันมา
มา มา
ถวายเพิ่น
มา มาใส่ละ
เห็นแล้ว เห็นแล้วว่าซั่นเด้ ผู้เฮ็ดก็บ่เห็นติแม่
บ่ยากดอกผู้เฮ็ดนั่น เพราะว่าตาทิพย์เฮ็ดให้เบิ่งอยู่
ฮอดลูกปานนี้แล้ว โอ้ย แม่เอ้ย
โอ้
เดี๋ยวเอิ้นลูกชายมานำก่อน
ขนคิงยาวๆ เลย
โอ้ องค์ใหญ่บ่
อย่าไปเด้อ พอตัวนี้ อย่าไป อย่าไป เลขตัวนี้ล่ะแม่ ที่ว่าจะบอกมื้ออื่น
จ้ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ประทานให้ก่อนเถาะ ยามบ่มีคนหลาย
ตัวเดียวกัน
มันสิเข้ามาบ่ได้เด้ติ
เออ มันสิยามคนหลายก็จั่งปล่อยก็ได้
ว่าขนคิงลุกคัก
อันนี้ประทานให้แม่โลดเถาะ
เอา
จ้ะ
เห็นบ่ มีทุกตัวเลยนั่น ที่ว่าทับทิมพอ
โอ้
มองบนลูกเว้าคักดีเนี่ย ทับทิมที่ว่าอยู่หัวมันนี่ มีทุกตัวเลยอยู่นี่
ตัวเดียวกันเบิด
แม่น ตัวเดียวกันหมดเลย
โอ้ เพิ่นแต่มันเป็น
เอา ยับเข้าไปนะ
แต่นั่น เอาไว้ มาพอมา
นี่ล่ะลูกชายก็ได้ ครับ ทุกข์ยากหลาย เป็นช่างก่อสร้าง ผู้รับเหมา
สาธุ สาธุเด้อ เอาบารมีของพ่อของลูกก็ได้ ขอให้ครอบครัวของแม่เจริญรุ่งเรืองเด้อแม่เอ้ย
สาธุ
แผ่บารมีแบบนี้ เอา หยาดน้ำรับพรให้พ่อเราเนี่ยนะ ไอ้ว่าโอ้ย น้ำมันจะได้แม่ เอา
ลงต้นไม้เลย
เอาอีกบ่
เอาสิ เอาแก้วให้เราเนี่ย ว่าแก้วเนี่ย ต่อกันก็ได้อยู่นี่เนาะแม่เนาะ
จ้า เอาลูก เอา เอาโลด
เฮ็ดจักมื้อนี่ไปแล้วนี่
อันนี้เฮ็ดสองมื้อจ้า องค์องค์ปู่นี่
ฝีมือเนาะ
นี่ก็เฮ็ดมื้อเดียว เฮ็ดมื้อวานนี่
แต่ก่อนนั้นปู่เพิ่นนั้นดังๆ การเฮ็ดให้เขาเจ้าซุมมาแต่กรุงเทพฯ จังซี่นะจ้า
โอ้ มันขนคิงลุกบ่เซาอีหลีนี่แม่
อัน
พอเราดีใจหลาย เอารับพรเนาะแม่เนาะ
จ้า อ่ะรับแล้ว
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุกปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
ขอเจริญรุ่งเรืองเด้อโยมพ่อโยมแม่ โอ้ แต่มันดีอกดีใจได้ ธุรกิจการงานขอเจริญรุ่งเรืองเด้อแม่เด้อ การงานก็ได้
จ้า
ได้งานดีๆ เงินดีๆ เงินคำ คำแก้วก็ไหลมาเทมา
จ้า
เทมาแล้วก็กำเอาได้ล่ะ
เอามาเทซะก่อน เขียนใส่กระดาษให้ซะก่อนม้วนเลยจ้า
โอ้ยเนาะ เอา อันนี้คือว่าลูกสิเขียนให้แม่เนาะ
จ้า
เห็นบ่ พากันเห็นบ่อยู่นี่
บ่ครับ เอานี่ปากกา
บ่ เนี่ย อยู่นี่สามตัว แต่อยู่นี่สองตัวหมดเลย
โอ้ อยู่ตัวกลางเป็นสามตัว
แม่น
อยู่องค์ปู่ใหญ่
โอ้ ตายแน่ตอนยังทุกข์ยังยาก
เนาะยาย
ขนคิงลุก
อีหลีแล้วก็ขนคิงลุก
คือกัน
ขนคิงลุกบ่เซาอีหลี เพราะว่าจังได๋มื้อคืนเราก็นอนนี่ที่ไอ้ที่ว่าแม่ล้างตรงหยัง
จ้ะ
ร่างของเพิ่นน่ะแม่น่ะพามานอน
จ้ะ
เราอยากนอน เราอยากมานอนนำว่าซั่น
จ้ะ
ยังก่อนล่ะ
ออกมาแต่ทางไหนนอนอยู่นี่
มันดูค่ะ
โอ้
มื้อนี้โยมแม่ก็สินอนอยู่พี้คือกันนั่นล่ะ
หือ แม่ก็สิมานอนพี่
นอนอยู่พี้เลย
ว่าโทษปาดโทษ
อีหลี
โอ้
นอนนำองค์ปู่นี่แหละ
กลับไปตัวนี้เด้อบาดนี้เนี่ย
จ้า
นั่นล่ะ
จ้า ปิดไว้ กำไว้ กำไว้
กำไว้เลยครับ กำไว้เลย
เพิ่นบ่ได้ติดที่มาแล้วมัน
เพิ่นบ่ปิดตัว เพิ่นบ่ปิดตัว
ก็คือเพิ่น ก็คือเพิ่น
เพิ่นบอกให้กำเอา
แม่เรามาให้ก็จังว่าเหลียวเห็นนี่ เห็นบ่แม่บ้านเห็นบ่
บ่เห็นหรอกค่ะ บ่มีตาทิพย์เนาะ
เห็นตามที่เพิ่นเอาให้แล้วเนาะครับเนาะ
พระอาจารย์เด้ พระอาจารย์ตาทิพย์แหม ปู่เพิ่น
งามครับ งาม
ประทานพรมาให้เนาะ
เพิ่นส่อง
แม่นั่นเฮ็ดขายบ่นี่
จ้า
อ๋อ ว่าอยู่คือฝีมือ
ตะกี้บ่ได้หลับได้นอนเลยกับลูก เมิดคืนสอดแจ้ง
ไอ้เท่าใดนี่แม่จะแบบเนี้ย
ตั้งแต่ก่อนขาย 3,900 จ้า
ป๊าด
ชุดจะนี่
นี่ล่ะจ้า เก้าเศียรนี่ล่ะ 3,900 เพราะว่าเป็นผ้า
ใบตองสดๆ จ้า
ใบตองสด โอ้ สาธุค่ะ
บ่ อันนั้น
ฝีมือดีเนาะ
อันนั้นสด
อันแดงๆ นะ
อันนี้เป็นพลาสติกจ้า แต่ว่าตัวนี้ อันเกล็ดเพิ่นนี่เป็นผ้าจ้า จ้า เป็นผ้า
เห็นบ่พ่อ
ผมบ่เห็นนะครับ
อันที่ได้เอามาถวายพระอาจารย์นี่คือ
แล้วแต่อัน
หลานมาสั่งว่าสิเอาไปอันแก้บนให้ปู่ บาดนี้มันบ่มาจักเทื่อ ก็เลยว่า เออ ต้องมีหม่องไปเด้อปู่นี่ ก็เลยวาจั่งซี้ คิดในใจ
แล้วแต่เพิ่นสิสั่งแม่จ้า
ก็เลยพอดีนี่ล่ะ
โอ้ แม่เห็นปู่มานี่อยู่บ่
องค์เขียว องค์
โอ้ แม่มาพ้อจักเทื่อ
ผ้าเงินแม่นบ่
มาพ้อจักเทื่อ
มาพ้อสองเทื่อ
อ๋อ พ้อสองเทื่ออยู่
จ้า
เอาทางไหนพ่อ เขาไปยัง ไปทางไหน
ยายถาม
สมมุติ
หน่อยจะสมมุตินะ
ว่าจะ ป้าที่พ่อจะว่าจะให้ปู่เบิ่งให้นะ ออกมาแล้วมันสิเป็นจังใด
นี่
จะเอาบ่
คือสถานที่ที่เพิ่นสิสร้างภูมิปู่อยู่นี่นะครับเนาะ ภูมิปู่เพิ่นอยู่นี่ เพิ่นสิสร้างภูมิปู่เป็นหุ่นสูง 170 เมตรครับผม เพิ่นสิตั้งอยู่นี่ครับผม แล้วก็สิมีพิธีบวงสรวงเนาะ ผู้ใดมาขอโชคขอลาภกะตามนั้นเนาะครับเนาะ เอาเบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อ ผู้ใดมักตัวใดชอบตัวใดก็จั่งลงทุน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผม เป็นศาลภูมิปู่ที่เพิ่นสิจัดตั้งบริเวณนี้นะครับเนาะ เอา บรรยากาศก็คือ คนหลั่งไหลเข้ามาบ่ขาดสาย มาเยี่ยมมาคารวะสถานที่แห่งนี้เนาะครับเนาะ เอา ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็อย่าพลาดครับ มื้ออื่น วันที่ 9 พร้อมกันทั่วประเทศครับผม ตามที่เพิ่นว่า เอา ก็มารอลุ้นนำกัน เลขเพิ่นสิให้มาตัวใด หรือว่าสิมาแบบใด แนวทางแบบใด รับชมไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อ ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแค่นั้นครับผม คันเชื่อ คันมักก็จั่งลงทุนครับ คันบ่มักก็ผ่าน สำหรับคลิปนี้เนาะ คันผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยังครับ แอดมินทำหน้าที่หาข่าวให้พ่อแม่พี่น้อง FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับผม เอาตามต่อ ฝากกดติดตามให้นำด้วยครับเด้อ ฝากกดติดตาม โอ้ ตามนั้นครับผมก็ฝากกดติดตามครับผม ผู้ปู สถานที่แห่งนี้เพิ่นก็จะมีสร้างอันนั้นละ ตามที่เพิ่นว่าน่ะ ก็ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภไปนำกันนะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วน ช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับ ครับ ก็มาส่องเบิ่งที่วัดปู่นี้ หลวงพี่นิรนามนะครับเนาะ ที่เพิ่นย้าย เป็นภูมิเพิ่นที่อยู่นี่นะครับเนาะ เพิ่นสิได้สร้างภูมิขึ้น ณ สถานที่แห่งนี้ เพิ่นว่ากำลังสร้างปั้น กำลังสร้างปั้นหุ่นรูปเหมือนที่มาประดิษฐานไว้ที่หม่องนี้ คือหม่องนี้เป็นภูมิเพิ่นที่เพิ่นสัมผัสได้เนาะครับเนาะ ก็ผู้ใดเข้ามาก็มาจุดธูปขอพรได้นะครับเนาะ ตามนี้ครับผม นี่ เพิ่นสิเฮ็ดอีหยัง เพิ่นสิสร้างอีหยังก็จั่งไปรอเบิ่งนำกัน ผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมสร้าง ทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้ทางแอดมิน เป็นสะพานบุญได้ครับ หรือว่าสิเข้าบัญชี แอดมินสิขึ้นบัญชีให้ของทางวัดได้ทุกทางครับผมเนาะ ตามนั้น เพราะว่าเพิ่นสิสร้างอีหยังเพิ่นก็สิเฮ็ดเนาะ ให้เดินทางมากะบ่สะดวกนะครับเด้อ สำหรับทางวัด เพราะว่าตามนั้นล่ะ ไผก็อยากร่วมบุญอยากโมทนาบุญนำกับผ่านอันแอดมินครับผม แต่ก็แอดมินก็สิขึ้นบัญชีให้ ให้ทำบุญเนาะ ตะกี้เป็นป่าเนาะครับเนาะ เป็นป่า มื้อนี้อากาศเย็นดี บ่ฮ้อน ครับผม เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ เช้านี้ก็เจี๊ยบ 165 กำลังขอพร ขอโชค ขอพรปู่ภูมิที่อยู่แห่งนี้นะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามาก็จะมีจุดกลั่นกรอง มีน้ำยาล้างมือ เจลล้างมือ มีธูป มีเทียน มาสักการะบูชา มาขอพรได้นะครับเด้อ อยู่ใกล้ๆครับ อยู่ใกล้ๆจั่งมาได้ คนพื้นที่เท่านั้นนะครับเด้อ ที่คนสิรู้จัก แต่ว่าอันนี้ก็คือสงวนสิทธิ์ได้ สงวนสิทธิ์ไว้ เพราะว่าเฮาก็ต้องให้เกียรติสถานที่เพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังก็ต้องฟังเพิ่นเบิ่ง ฟังเพิ่นเว้า เนาะครับเนาะ แอดมินก็ขออนุญาตเพิ่นแล้วมื้อนี้ พอเป็นน้ำจิ้ม พอเป็นกระแส เพราะว่าสำหรับแนวทางตัวเลขนะ ก็รอวันพร้อมกันวันที่ 9 ครับผม ตามนั้นเด้อครับเด้อ วันที่ 9 เพิ่นจะให้โชคให้ลาภเป็นตัวใดก็รอ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ อย่าพลาดเด็ดขาดเด้อครับเด้อ